AutoLike TV
ได้เวลาเดินทางแบบเป็นครอบครัวอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับการเดินทางในทริปนี้เนี่ยเรามีพาหนะเป็น PPV รุ่นยอดนิยมคันหนึ่งของตลาดบ้านเรานะครับนี่คือ Ford Everest นะครับและคันนี้เป็นรุ่น Titanium Plus ครับซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับที่สำคัญก็คือนี่เป็นเวอร์ชั่นรุ่นท็อปของเวอร์ชั่นปกตินะครับไม่ใช่ตัวตกแต่งพิเศษนะครับเพราะว่าเขามีตัวตกแต่งพิเศษก็คือ Ford Everest ตัว Wildtrak นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยมีระดับราคาอยู่ที่ 1,897,000 บาทนะครับต้องถือว่าราคาก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับแล้วก็บรรจุเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร bi-turbo นะครับแรงม้าที่ให้มาคือ 210 แรงม้าครับส่วนแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด e-shifter นะครับรายละเอียดของรถคันนี้ต้องถือว่ามีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับและวันนี้เราจะเดินทางด้วยรถคันนี้ครับมุ่งหน้าสู่อำเภอหัวหินนะครับสถานที่ที่เราไปนั่นคือชายหาดหัวหินนะครับแล้วก็โรงแรมที่เราพักก็คือ Sea Sand Sun หัวหินรีสอร์ทนะครับถือว่าเป็นสถานที่ที่น่าสนใจทีเดียวครับการเดินทางในทริปนี้เนี่ยเราไปเป็นครอบครัวนะครับมีผมมีภรรยานะครับแล้วก็มีคุณยายครับขณะที่นาเนียก็จะอยู่แถว2นะครับพร้อมกับคาร์ซีทนะครับส่วนนีโม่นะครับก็9 ขวบแล้วนะครับก็นั่งอยู่ที่แถว3นะครับพร้อมกับสัมภาระที่เราใส่มาเต็มพิกัดเลยนะครับทั้งหมดนี้มีความน่าสนใจติดตามได้ใน Autolife on Tour ครับ ในแง่ของการเดินทางเนี่ย เราขับมาแบบสบายๆนะแม้ว่ารถติดแล้วก็ช่างมันนะครับขับแบบสบายๆมา 5 คนนะครับมีผมมี ภรรยานะครับมีคุณยายมีนาเนียนั่งอยู่คาร์ซีทแถวที่2นะครับแล้วก็นีโม่นั่งอยู่เบาะนั่งแถวที่3นะครับซึ่ง ด้านหลังพับไปครึ่งหนึ่งนะครับก็เก็บสัมภาระเต็มเลยนะครับถือว่าเป็นการเดินทางที่ นั่งกันแบบสบายๆเพราะว่าเขามีแอร์อยู่แถว บนราวหลังคานะครับให้ความเย็นตลอดทั้ง3แถวนะครับ แล้วก็ เรื่องของความเร็วที่เราใช้เนี่ย ถือว่าค่อนข้างช้าเพราะว่าเราผ่านช่วงรถติดมาเนี่ยจนมาถึงตอนนี้เราอยู่เลย จังหวัดสมุทรสงครามมาจะถึงแยกวังมะนาวนะครับถึงใช้ความเร็วได้เนี่ยนะครับ ความเร็วไม่มากนักนะครับแล้วก็ เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองด้วยความที่ผ่านช่วงรถติดมากๆเลยนะครับจากอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 12.5 กิโลเมตรต่อลิตรในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับก็ลดลงไปนะครับมาถึงตรงนี้เนี่ยเหลืออยู่อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 11.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ต้องถือว่าเป็นตัวเลขที่บางคนบอกว่าเฮ้ยกินน้ำมันมากไหมนะครับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับไบเทอร์โบ 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรนะครับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด e-shifter เนี่ยนะครับก็ถือว่าอัตราสิ้นเปลืองออกมาสัก 11-12 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยผมถือว่าโอเคเลยนะครับก็ไปดูกันว่าเมื่อไปถึงที่พักของเราที่หัวหินเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองจะออกมาเท่าไหร่นะครับขณะที่ในเรื่องของโหมดที่เราใช้เนี่ยนะครับเราใช้ตลอดเส้นทางเราใช้โหมด normal นะครับแม้ว่า Terrain Management ของรถคันนี้เนี่ยจะมีระบบการขับขี่เนี่ยทั้งหมด 6 โหมดนะครับก็คือมีโหมด normal มีโหมด eco นะครับมีโหมด ลากจูงนะครับแล้วก็โหมดถนนลื่น slippery นะครับอีก 2 โหมดก็คือโหมดโคลนนะครับแล้วก็ทรายนะครับแต่ว่าด้วยเส้นทางธรรมดาอย่างนี้แล้วก็ใช้โหมดธรรมดาก็คือโหมด normal นะครับก็ตอนนี้เหลืออีกสักประมาณ87 กิโลเมตรเราจะถึงที่พักของเรานะครับก็เดินทางต่อนะครับคุณผู้ชม มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับที่ซีแซนซันหัวหินนะครับก็ต้องถือว่า ระยะทางการเดินทางเนี่ยก็205 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ขับมาแบบสบายๆนะครับ สิ่งที่เราค้างไว้ก็คือเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองใช่ไหมครับตอนนี้มาถึงที่นี่เนี่ยตรงหน้าจออัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 12.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับต้องถือว่าโอเคเลยนะกับการเดินทางที่รถติดแล้วก็ ช่วงท้ายๆเนี่ยเราใช้ความเร็วค่อนข้างสูงนะครับก็เดี๋ยวเราจะนอนกันที่นี่1คืนนะครับช่วงนี้เอาของลงก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ จากสระว่ายน้ำนะครับก็ เดินไปชมบรรยากาศของชายหาดหัวหินนะครับซึ่ง ที่ซีแซนซันเนี่ยบอกเลยว่าชายหาดสวยมากนะครับเพราะว่าเป็นชายหาดส่วนตัวนะครับเขาบอกว่าเป็นชายหาดส่วนตัวที่มีความยาวที่สุดในหัวหินนะครับมีระยะทางไกลถึง5 กิโลเมตรนะครับมองด้วยสายตาแล้วก็สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ตื่นเช้าขึ้นมานะครับเราก็รับประทานอาหารกันที่ซีแซนซันนะครับอาหารเช้านะครับพักผ่อนกันสักพักหนึ่งนะครับช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยเราก็เดินทางมาที่บ้านใกล้วังนะครับซึ่งเป็นร้านขนมนะครับที่มีชื่อเสียงที่อำเภอหัวหินนะครับ ก็เมื่อกี้ ได้เห็นแล้วครับเขามีการกวนกาละแมนะครับซึ่งเป็นขนมโบราณเลยครับเด็กๆก็ไม่เคยเห็นนะครับก็เขาบอกว่าใช้เวลาอยู่ประมาณ7ชั่วโมงนะครับถึงจะได้กินครับคุณผู้ชม มาหัวหินที่ไรนะครับก็พยายามหาทุเรียนป่าละอูนะครับเพราะว่า เขาบอกว่าอร่อยมากนะครับ วันนี้ก็ลองขับหาดูนะครับมีร้านทุเรียนอยู่ข้างทางอยู่สัก 2-3 ร้านนะก็เป็นร้านทุเรียนที่เป็นทุเรียนจาก ระยองอะไรประมาณนี้นะก็ไม่ได้ทุเรียนป่าละอูสักทีนะไม่เป็นไร ลองกินทุเรียนระยองดูเนาะแต่มาหัวหินครับคุณผู้ชม2 วัน 1 คืนผ่านไปแล้วนะครับสำหรับซีแซนซันรีสอร์ทแห่งนี้นะครับซึ่งเป็น โรงแรมที่มีความสมบูรณ์แบบนะครับและยิ่งได้อยู่กับรถสำหรับครอบครัวที่มีความสมบูรณ์แบบคันนี้นะครับสำหรับ Ford Everest Titanium Plus นะครับที่มีความสมบูรณ์แบบในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับเพราะว่าเขามี ADAS นะครับที่เติมเรื่องของความปลอดภัยมาเต็มพิกัดนะครับเรื่องของการขับขี่นะครับเรื่องของเกียร์ที่มีโหมดให้เลือกหลากหลายถึง 6 โหมดนะครับขณะที่ในเรื่องของฟังก์ชันภายในนะครับความสะดวกสบายนะครับ3แถว7ที่นั่งเย็นทุกที่นั่งครับเพราะว่าเป็นแอร์แบบอยู่บนเพดานนะครับขณะที่ในเรื่องของเบาะนั่งแถวที่3นะครับสามารถพับได้แบบไฟฟ้า 50-50 นะครับเรียกว่าสะดวกสบายจริงๆครับกับระดับราคา 1,897,000 บาทนะครับสำหรับ Ford Titanium Plus คันนี้นะครับดังนั้นถ้าคุณผู้ชมต้องการรถสำหรับครอบครัวนะครับที่เดินทางได้แบบสะดวกสบายนะครับสำหรับ Ford Everest Titanium Plus คันนี้นะครับถือว่ามีความน่าสนใจไม่น้อยทีเดียวครับคุณผู้ชม
AutoLike TV.